อันนี้กรรไกรตัดฟันมันสกปรกมาก พวกรอยพวกเนี้ยนะอันนี้พี่เช็ดแล้ว แต่สาธิตให้ดู แปรงสีฟัน ผงซักฟอกง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียวเนี่ยร่องพวกนี้ เนี่ยร่องพวกนี้เราก็สะอาดเนี่ยร่องพวกนี้ เนี่ยเหมือนใหม่เลย เนี่ยพวกนี้ เนี่ยร่องพวกนี้สกปรกมาก แต่นี้ทาแล้วมันตัวใหม่ ง่ายนิดเดียว ลองดูสิ ลองดูสิ เห็นไหม เห็นไหม เงาขนาดไหนเนี่ย เห็นไหมสะท้อนแสงเลยนี่ดูสิ เมื่อสักครู่นี้ดูไม่ได้เลย พวกนี้สกปรกมาก นี่เห็นไหม สะท้อนแสงเลยเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมพวกสกปรกไม่มีละ ร่องพวกนี้ไม่มีละเนี่ย ร่องพวกนี้ไม่มีละเงาแวบเลยเนี่ย โอเค